มะนาวก็หลายๆหั่นน่ะ
แวะมาหายายครับพี่น้อง แวะมาเล่นนำยายนาง หนังผ้าบักบกมาที่นี่ หนังผ้าบักบก มาจะได้ซ้ำนี่บ่ยาย
10 หน่วยก็บ่ได้หน่วยหนึ่ง ยายมีดถึกมือ
ทุบเอาตัวผมทุบตัว แต่ว่าอย่าไปทุบเถอะ
ทุบนี่ล่ะ
อย่าไปทุบ อันนี้เฮ็ดหยังนี่ นี่ มาที่นี่ใบตองนี่
ใบตองสิห่อข้าวต้ม
ห่อต้ม โอ้
แต่ว่าเฮ็ดข้าวต้มผัดละเบิ่งที่
บุญนี่หยัง
ท่านเฮ็ดอันมื้ออื่นไปใส่บาตรวันพระ
โอ้ เฮ็ดข้าวต้มบักบก
จ้า
<laughs>
มาเด้อพี่น้องมากินเด้อ
พี่น้องก็
ข้าวต้มบักบกเด้อนี่
เฮ็ดข้าวต้มบักบก
แต่ว่าสิเฮ็ดโดนแล้วบ่ได้เฮ็ด บักพร้าวจนเน่าเบิดสิพาไว้ พุ่น
เออ
ได้พาเอาไหม
บ่ว่างจักเทื่อ
บ่ว่างจักเทื่อ
โอ้ เดี๋ยวนี้บ่ได้ตำสาดอีกแล้วบ่ยาย คือสิตำคือเก่า
โอ้ย ตำคือเก่า หัวก็ปาดออกนั่นยุ่นเด้ มื้อเช้านี่ เอาแล้ว บัดนี้เฮ็ดข้าวต้มแล้วมันสิกลางเฮ็ด
โอ้ มื้อนี้บ่ได้ไปนั่นเขาแตนบ่
เอ้า มันอันเป็นโควิดแล้วก็ บ่ไปหากันบัดนี้
เออ บ่ไปหากัน
เอาไปนั่งเว้า
เออ
มันมีแต่อันนั่น เขาระเบิด
เออ
เราสิบอกเขาอยู่
เออ
เลยบ่ทันได้เฮ็ด
ช่วงนี้อย่าเพิ่มเข้าไปใกล้กัน
จ้า
เพราะว่าโรคโควิด
<laughs>
ที่ปานนั้นยายย้วนบ้านจ้าดำเด้ ลาวว่าโรคโควิด ลาวว่าโรคคอบิดพุ่นนะ <laughs> แต่ย่านเขาโควิดเด้ โรคคอบิดน่ะ หันคืนงวกคืนบ่ได้เด้ บ่ทันได้ส่งไปให้ลูกชายบ่เนี่ย
บ่ จังว่าสิพานี่ล่ะ บักเด้อ ข้าวต้มก็ส่งฮอดอยู่เดียวบ่ ข้าวต้มส่งไปให้
เออ
ก็เด้อพี่น้องเอฟซีอยากกินข้าวต้ม บอกได้ส่งไปให้
ยายส่งไปให้ครับ จ้า บ่มีคนอยากที่ข้าวต้มบักบก
ไอ้ปีใหม่เด้อ เอฟซีทุกคนให้สุขภาพแข็งแรงเด้อ ตกไฟอย่าได้ใกล้ อย่าได้มี อย่าได้เบียดเบียนเด้อ
เออ อวยพรให้ลูกให้หลาน
ลูก เออ ให้มาบ้านให้ได้ ให้เครื่องให้เจ้า
เออ อวยพรให้ลูกให้หลานที่อยู่ในประเทศต่างประเทศ
ต่างประเทศในประเทศ คึดฮอดทุกๆคนนั่นล่ะ จ้า โอ้ คึดฮอดหลาย คึดฮอด
ยายหูฮอดคำว่าเอฟซีครับพี่น้อง
จ้า ผู้ใดติดตามนี่ละช่องคมเคียว เออ ผู้ใดได้เบิ่ง
เออ เบิ่งยาย เออ
ยายก็คึดฮอดทุกคน
คึดฮอดทุกคน มาเอาข้าวต้มบักบกนำยายไปกินเด้อ
จ้า เอาเบิ่งยายบ่ อันจังเอฟซีสายัณห์ว่าลุงมื้อเช้ายายก็เปิดเบิ่งเด้อ คือว่ากันกินแตะก้อยงัวใช่ยายอยากนำอยู่
เออ เอาไป เขากินไป
ว่าก็ไปกินอยู่ทุ่งนาพุ่นนี่เลย เออ จัดปั๊มไหมเฮามาถึงว่าไปก้อยกินอยู่ทุ่งนาแล้วล่ะว่า
บักบกคือแม่นตะพุ่นเนาะยายเนาะ
แต่พุ่นละ เออ เก็บมาตอนไว้
เออ มาที่สีห่อเขาหยัง
โอ้ ยพาไปเอาจ้ะ
บ่ย้ายสิเอาข้าวต้มเอาข้าวธรรมดาคือข้าวกำห่อ
ข้าวกำ
เออข้าวกำผสมกัน
ครึ่งหนึ่งข้าวเหนียวครึ่งหนึ่งก็สมกัน ข้าวกำมันอาจารย์คมมาให้เมื่อนั้นแหม
ไปวัด เอาไปวัดบ่ สิห่อไปวัด
เฮ็ดไปวัดเฮ็ดกินน้ำ
เอา พี่น้องครับบักบกนี่กินหลายบ่ดีเด้
จะได้จะพาได้ง่ายเหรอ
พาแล้วก็ไปขวดยาย
พาได้ไปขวดละเมื่อนั้นพาไว้ร้านเราไปกิน ไอ้ยัย
ไอ ไปใส่ไรน้องแป้งโรงเรียน
มื่อนี้ไปโรงเรียนแล้ว
นี่โรงเรียนขาดนางงามไปโรงเรียนมานี่
มื่อนี้บ่ขึ้นว่าสิแง่ศาสตร์ให้ยายแล้วว่าจังไหนบ่เศร้าเศร้าบ่แงกบ่ต้องแง
ผมว่าสิแวะไปน้ายายอยู่เมื่อกี้ว่าสิไปหักเอาไผ่ตู้ไทย
คือบ่ไปเอาอ่ะ
เดี๋ยวแดดอ่อนกันมันบ่หลังสิออกไปเอา มันกินมาทันได้เหมือนดอก ผักขาดย้ายส่วนไว้ไปปลูกไว้นั่นบ่
ตายเลยนะ คือบ่ติด
ห่วย เห็นแต่ผักขาดพันหน่อยเด้
นั่นละมันบ่ติด ทีหน้าเฮาก็หาปลูกมัน
ขูดแล้ววะน้อง
ใช่แล้วจ้ะแล้วอีกอันหนึ่ง
โอ้ น้องครับทั้งผีขูด
จ้ะ
บ่ได้ใส่กระต่ายครับ ใส่กระรอกขูด อันนี้กระรอกบ่กระต่าย <laughs> เอาขูด
เดี๋ยวไปเอาอีกอันกัน
เออ
เดี๋ยวอันอีก
เอามาที่นี่ห่อข้าวต้มตัวพี่น้อง
เจ้าว่าบกบก โอ้ยมายามใดก็มาพอได้ยายเฮ็ดข้าวต้มนะ
นี่มา แล้วบ่พอเห็นข้าวปุ้นจักเที่ยไหมแนวอยากไหม
แต่มันมักเฮ็ดว่ะ
ยายเคยเอาอันนั้นเฮ็ดน้ำยาข้าวปุ้นว่าเอาอันบักกระปูน่ะกระปูปูอีปู
ไปยัง เคยเฮ็ดอยู่ก็
แซ่บไปนั่น
แซ่บอยู่มันบ่มีแล้วปีนี้ไปก้นยาก
แต่ว่า ผมมักแบบนี้ได้พี่มักแบบคล้ายๆว่าเอากบไปย่างไว้มาต้มเฮ็ดน้ำยาข้าวปุ้นไหมกบย่างไหมผมมักกินสั่น
อัน เมื่อวานบักหมูมันได้มาอยู่กบ ก็เลยว่าพระท่านได้สั่งแล้วบักเขียงน้ำมัน20 บาท
ไปเฉียงสวัสด
บักหมูวันย่างไงแล้วมาอยู่น้ำยาจุ่มนั่นน่ะ
เอา ไปเฉียง
จ้า บักเขียง20 บาทไปถ่ายแมวกิน
ฮึ เฮ้ย เป็นยังคือเอาไปเฉียงให้แมวกิน
เอามาแมวเกลือแม่เอามาต้มแล้วก็ใส่ข้าวให้มันกิน
โอ้ โอ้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 
อันนี้โอ้ยไปซื้อปลานิ่นเมื่อนั้นตัวใหญ่หลาย
ตัวเท่าไหร่ยาย
น้ำหมอปลาตอไก่แม่
ตัวไหนตัวเท่าไหร่
เอาสองตัวแล้วน้ำลอยหนึ่ง
จักโลตัวหนึ่ง
โลก็เก็บพอโลหมดแล้วเราขายโลอันยังก่อนเนาะ
โอ้
75
75
โล75ครับพี่น้องครับ
เจ้าใส่กระสังเลี้ยงบัวบัวไว้หันผู้ใดอยากได้ไปเอาแล้วจะมาแสบแสบตาจะไก่ มัน
ป้า
แหม่
ของเลี้ยงไม่ได้กินนี่เฮีย
ไม่ได้กินมันไปหามันก็บ่ถือ
เขาลักกินมันเหรอยาย
มันมีอยู่
เออมีอยู่เอาบ่ได้เอาบ่ได้ เดี๋ยวมื้อหน้าผมสิเอาแนวใส่กุ้งมาให้ยายไปใส่กุ้งอยู่ ให้อยากกินกุ้งวะ
ขวดโค้กคือแบบใด
บ่ผมซื้อมาบักบ่เป็นขวดโค้กเป็นดาง
เตี้ย
เป็นดางบักไงเดี๋ยวมื้อหน้าพุ่นละบ่มื้อนี้ดอก
เฮ็ดมาจากอันมีจากอัน
วันผมซื้อมาสามอันหรือสองอันนี่แหละจำบ่ได้
ไปใส่เบิ่งละไปละน่าจะของ
บ่มันขี้ข้านยายขี้ข้านบ่ปีนี้บ่มันหยังมันขี้ข้านไปหันไปนี่
เอามาสันยายสิไปใส่เบิ่ง
เราไปใส่เบิ่งหั่นดอกโอ้ยใส่มันเทว่าสิตื่นไปยามกับพอดีละเขาลักไปฮอดใส่กุ้ง <laughs> เอาพี่น้องครับเอาไว้สักดีก่อนครับเดี๋ยวพรที่มากันแล้วกันแวะมาเล่นน้ำยายซื้อได้ผักกระเดาอยู่เนาะยายเนาะมื้อนั้นเนาะได้หลายอยู่
โอ้
มื้อนั้นยายเพิ่นไปเก็บผักกระเดาอยู่นาน่ะแต่ว่าเพิ่นบอกไปหาอยู่เพราะว่า
จ้า
มื้อนั้นมันยากหายากเลยบ่ได้ไป เสียบไปเด้
ผู้ใดอยากสิเอาไปฝากให้ขออาจารย์คมฝากไปให้
เออ เออมาผักกระเดาผู้ใดอยากได้ไปมาเอา
เออ
บ่ฝากดอก แต่ว่าผู้ใดอยากได้มาขึ้นเอา
มาขึ้น
มาหมิ่นเอา
ยายขึ้นบ่ได้
มาต่อยเอา <laughs> ไปแล้วยายบ๊ายบาย
จ้าบ๊ายบาย
ครับพี่น้องครับอยู่ดีมีแฮงสุขทุกคนเด้อสิฮอดปีใหม่แล้ว ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงกันทุกๆท่าน ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงกันทุกๆคนครับบ่ว่าพี่น้องที่อยู่ในไทย อยู่ในประเทศ อยู่ต่างประเทศนะครับอยู่ดาวอังคารดาวพฤหัสดาวเสาร์ขอให้พี่น้องจงคลาดแคล้วปลอดภัยจากพยันตรายทั้งปวงปลอดภัยจากโรคร้ายต่างๆครับ ขอให้คุณพารักษาร่ำร่ำรวยๆบ๊ายบายยาย